ตาอยากนอน
เปิดแบบไรน้ำอุ่นนะ
บอกไปตู้เด้อ
เปิดมุนมุนมุน
อ่าอ่า บอกไปตู้เด้อ
มุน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 แดบแดบ
ตัวเป็นมุนก็ก็ไม่ใบไป
แดบ
ไปหมุนก็ไม่ไปปะ
พอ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 ไหนอะลูก
มันเห็นบ่เป็นอ่ะ
ไปหนาวใช่ฝนไม่ได้ตก
โอ้
ฝนเศร้าเลยไปมหนาวหรอกเย็นจ้อย
ว้า
เออบอกแล้ว
ไว้เป็นหมิ่นปลานี่ยินแม่ว่าเบิ่งในคลิปพอเตียงว่า เอียงก็น้ำปลาถึกเฮ้าอ่ะ
อ่า
ว้ายน้ำปลาดุกชับ หมิ่นกุ้มกุ้ม
พ่อกินกระแดมพ่อ
อ่านกินก็ได้หมด
อ่าน บอกรายงานบาทนี่
เออบอก
กินยังแน่กินยังแน่
กินกระแลม
กับยังอีก
กำ
กับยังอีก
ไม่กินยัง
ไผซื้อให้
บักเตียง
ซื้อจากอัน
อันเดียว
มวนบ่ไปนะ
มันไม่อ้วน
ไม่อ้วนก็เอาน้ำ
ในเอื้อนกับปูละถ้วยกันดี
โอ้ยไม่อ้วนไม่ยันตุ้ยบ่
ไม่อ้วนเอาไปไหม
ไม่อ้วนเราเป็นไม้ไอ้เมฆเลยค่ะ
ไอ้แม่เอาว่า บอกเอาไอ้แม่ยังคันได้ชอบไข
เอ่อไอ้เมฆว่าบ่เอาไอ้เมฆว่าท่านได้เช่าไข่ติ บ่ ตัวเลยค่ะท่านได้เช่าไข่แล้วว่า <coughs> อยู่ ฮะ <laughs> อันเป็นยังน้องพอ
พามาอยู่น้ำพอ
ไปอาบน้ำปรุบะไป
บ่บ่
คนงามคนงาม
บ่บ่อ่ะ
เป็นยัง
บ่
เป็นอะไร
มันหนาว
บ่หนาว
หนาว
น้ำอุ่น
หนาว
อุ่น
บ่ หนาว
พอเตียงผ้าไปใส่แน่
ไป ไปมองเดียว
ไปพอเตียงผ้าเฮ็ดหยังแน่
พอเตียงพาไปเกลือปลาบาทเดียวพอเตียงบ่พาไปเกลือยังร้อย
พอเตียงบ่ได้เฮ็ดผ้า ชีบ่
เฮ็ดทูจ้าบ่ลูก
นะโมตัสสะบ่พอเตียงผ้าเฮ็ดบ่
เพชร
เฮ็ดได้เฮ็ดได้สอนดูนี่นี่นี่อ้วนพี่อ้วนทางนี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ถ้าถือ
อืม
สองบาทนี่ มาสามบาท
คือเรียนกันนะก็พอนะหลังเรียนกันอยู่
บ่ มีอย่างในอีกมีอย่างอีกในลูก
เฮ้ยรถลืมเรียนได้รถเตียง
ไปข้างในไปลูกไป
หมอพวกเขาไปอยู่พี่
เอาแม่สิเข้าในน้องนะถ้าน้องกระเดวกระเดวเลยนะนะเบิ่งในมือน้องเบิ่งดู เบิ่งมือน้องไป
ไปอุ้มน้องไปดูน่ะ
ไปอุ้มน้องไหมไม่ใช่อุ้มปะไม่ใช่อุ้มปะ
น้องหายนะฮะ ไป
บ่ปะเลยเลย
เอาคือบอกในนั้น
อย่าปะ
บอกเพลงน้องไว้ค่ะ
อย่าปะอย่าอืม
เอ้ยเดี๋ยวป้าไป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 ตักตัวไป ไปเลยบ่
ปะเลย
ไปซะ เนี่ย ตัวสิตักสิตักจะบ่
ตัว
โอ้โดยป้าลุงมาแต่สแลกับลูกสาวลืมสบายดีป้าลุงเนี่ยเนาะ
ปะเลย
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนคือเก่ามาเจอกันยามแดงๆเนาะสบายดีนะไอ้เคยอีละ
สีแดงนี่
อ๋อแมวเหรอวะนี่ คือ
แมวแก้ว
คือผีกระสือแท้นี่ ว้ายชิระผีกระสือไม่เห็นน้ำหัวนะ อาทุจาป้าลุงเนี่ยหรอ
แมวด้วยนี่
แมวบ่ค่ะ
แมวงามสุด
อืมงามบ่สียังสีคือเสือบิวเลย
สีแดง น้องนอน
อ่ะไม่เสร็จอันนี้หายเบิ่งเด้อ อ่ะสบายดีปรุงกันหรอก
ไปปะดุง
โอ้ยทูจ้า
จุจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าลุง
ปะดุง
ทุกคนอ๋อ มียังนี่ มันคือเป็นอุ้ย มียังครบนี่จะนอนในตู้ขึ้นนี่เลยนี่นะเมย์เห็นอยู่จะออกมาแล้วมาทายามของแม่นะเบิ้งเบิ้งนี่ ใช่เมย์เห็นอยู่ตุ้มนึงใช่ นี่ อืมเบิ้งค่ะ มันเหมือนว่าเบิ้งเบิ้งแก้ไพ่ คือเป็นนั่นนี่นี่ใช่ยาน้องพิงเด้ หาน้องหน่อยก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวอ่ะเราตื่นเลยเฮ้ยเด้นะวิวยาน้องพิงนี่ท่ายานี่ดีลูก อืม อืม มึงหาอวยปะดุ้งมึงนี่ใครดูใครดูใครดูไม่ใช่ท่าให้ ปาดทิโถ ยังไงพอเตรียมข้าไปเที่ยวม่วนบ่ลูก ม่วนบ่ เจ็บมาเบื้องนี่ ใช่ พอเตรียมข้าไปเที่ยวม่วนบ่
อืม
ไปอีกบ่มื้อน่ะ สิไปกับไผมื้อน่ะ
นี่ไป
ไม่ไปไม่ไปนั่นก็น้องใหญ่จักหน่อยก่อนแม่สิพาไป โอเคป่ะ แม่อุ้มน้องนะ จุ๊บน้องไป น้องเจนนี่ไป มันยุ่งเลยจะเปิดกว้างแล้วเด้อ ให้น้องอยากกินแม่มแม่เลย ไปคันจมูก ใช่ใช่อยู่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่น้องเนาะอ่ะยุงตอมหัวตัวยุงตอมหัวตัว
ค่อยค่อยค่อยนี่
นี่คอยอู้ปากกับมุมนี่นะได้ว่าเบียอาบน้ำเนี่ย นี่นะกระแลมติดเต็มเบิดคอแค่นี่ นอนมุดกระจื้อได้อมือแดงนี่
ก็ตื่นก็ตื่น
นี่เจนนี่เอ้ยจ้ะของน้องเนาะ
เป็นยังเอ้ย
เอ้ยไปเกลือปลามาไร
เลือกกับเปลือกกาม
เฮ็ดไปใส่โดนขาดนะฮะ บอกน้องดูบอกน้องดูจะไปเกลือปลาเห็ดปลาใหญ่นะช้ำบ่น้องเจนนี่นี่
ทำ
ปลายังช้ำน้องเจนนี่อ่ะปลาสีขาวบ่คือสีดำ
สี ขาว
สีขาวและสีอีกแม่เคยเห็นสีทองทองบ่สีเหลืองๆบ่สีชมบ่
สีทองทอง
สีทองทอง
สีเหลือง
อ๋อสีขาวนั่นบ่ลูก
สีขาว
กัดน้องแห้งได้ตัวละ อืม อืม น้องแห้ง <laughs> ให้เอ่ยเลย นั่น เฮ้ย เฮ็ดน้องนะน้องเมื่อยนี่
โอ้ย
<laughs> เฮ้น้องลูกล่ะ เฮ้น้องแฮง น้องคิดอ้าวนี่น้องอาปังปองปองขึ้นนกน้อย <laughs> นกน้อยแต่ว่านี่ โอ้สมัครน้ำลายบาดเลย โอ้ หืม เดี๋ยวน้องลายสมัครน้ำลายตุนเอ้ยถือน้องไว้ใช่หนู
อะไร อะไร อะไร
เบาๆเลย น้องยังน้อยแพงน้อง
เอ๊ะ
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 อืม
เอ๊ะ
อ้าวเอ๊ะ
เอ๊ะ
ใส่เกงนี่ว่าอยู่ใส่อยู่เนาะ ใจชุดตะเวนยังบ่อาบน้ำอยู่อาบน้ำแต่โอ้นี่ <laughs> น้องเฮ็ดยังไงนะ
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยน้องมันมัดเลยอะ เอาจุบเข้าไปบาดนี่เอ้า พอแล้ว <laughs> เฮ้ยเอ้ยก็ได้เฮ็ดน้องอะลูก น้องบ่ให้กับยาได้เอ้ยก็ได้ ให้น้องนอนดิเดี๋ยวอยู่คมน้องน้องท้องน้องไว้ชัด ทางนี้
พอเฉย
ตัวมาตัวแวะเซเว่นบ่ลูก หึ
โอ้
<laughs> เอ้ยบิวอย่าเฮ็ดน้องลูก
อยากจุ๊บน้อง
จุ๊บน้องบ่อยากให้จุ๊บนะน้องอยากนอนดิดนะ
น้องอยากกินแม่มแล้ว
น้องให้ได้เด้ปะ หึ
อยากกินแม่ม
มึงกินแม่มึงแม่รูปน้องขึ้นนะ อันนั้นน้องกินนี่
เคยกินน้ำบะลัง
อย่าแดกแห้งลูกเลยปลาใกล้ปลาใกล้ๆอืม
น้องว่าอยาก
เอา
หยุด
อืม กินน้ำให้กินน้ำเลยเนาะ
เราอยากกินน้ำ อยากอยากกินน้ำพี่น้ำกินน้ำชื่อนี่
ให้กิน
ไผ่ ตุ๊ดเตน ไผ่ตุ๊ดเตนหน่อย
ให้ตัวเต้น <laughs> บอกกูเป็นอยากว่าเอ้ยลูกหละเอ้ย
ก็ดู
พอเตียงกลับมาพอเตียงพาไปเที่ยวได้ที่เดียว ฮะ
ไปละ
พ่อวันนี้พ่อพ่อให้น้องกินได้แม่ไม่ใช่น้องกินนมบัดนี้พ่อน้องนางปากน้องชื่อ
ไปละ พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วอย่างนี้อันไว้ผ่านะ นี่อันไว้ลูก อันไว้แข็งน้องนะ
เออเฮ้ยเอ้ยน้องท่านได้อีบได้ไหม
เออได้ไม่ใช่น้องกินแม่ม เอาเอาแม่จะเอาน้องกินแม่มลูกพ่อได้น้ำนะ
ใช่ไหม โอ้ย โอ้ย
เอาในเพน้องนะ โอ
หัว้
ยจะเป็นพยากจุ๊บ
โอ้ยโอ้ย
น้องมาให้จุ๊บเลยลูก
เอ๊ะ แม่หายน้องกินนมเลย
อืม
น้องกินนม
กินนมไปจูได้ปะ
เบาได้มันยังน้อยอยู่
ได้ อะ
มันยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ยังแตก โอ้น้องบิวอ่ะนี่ตัดภาพมาเบิ่งคลิปเอาดีเอาดีไปใช่โดนะ ฮะ
อืมไม่
มันแบบผสม
ถ้าเบิ่ง
เอาเบิ่งนี้
งัวมัน
เดือนไปเดือนไปเดือนเบิ่งดูตาแล้วนะ
โฮมกัน
ไม่เห็นเดือนไปเดือนไปเดือนไปสีแดงนะเห็นได้บ่
เออมันเลย มันเลยสิขูดๆกันแล้วมันเลยอยากอยาก
เบิ่งเบิ่ง อืม
ย่านแล้วบัดนี้เนาะ
นี่นะ
แล้วแล้วไอ้กู้ภัยไปหาเจ้าบ่หรือเจ้ามาหาเราไม่ได้แล้วเมื่อวาน
เพิ่นมาหาเมื่อวานเฮาเมื่อซักยาเมื่อเอายาเมื่อกินยาเมื่อซักเพราะว่ามันเจ็บมัน
เนาะให้อ่ะแต่อีตุนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อื
เบิ่งคลิปเอาดีผ่านๆมากินมันก็เรื่อยๆมาเบิ่งใหม่
ม อืมอืม
เบิ่งเด้อวิวเถอะเบิ่งเด้อ
ผู้ที่ไอ้โยดเราโทรหาพี่น้องเมื่อวานนี่ว่า
ตาคล้ายๆคือ สาวนาเลยอันนี้
มีคนป่วยแหละ
อืม
มาสัมภาษณ์เพิ่นแหน่มาช่วยเหลือเพิ่นแหน่ว่าซั่นเนาะ
มึงแม่ให้เบิ่งปลาดุงใกล้ๆ
เออก็เลยนัดนัดเราไว้พี่น้องอันนี้เราเถียงนาเนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งแล้วเปิดตาเอาเด้อวิว
เฮือนนี่เรียนอยู่ไสอยู่ในพุ อืมมีแต่บ้านพุ่นเนาะ
อุ้ยจะได้เปิดตาเอาให้เอาดีเบิ่งได้นี่
ขอหนีบไม้นะฉันนี่ก็ได้จ้ะ ขอโทษเด้อ
อื
อื
ม
มอืมอืม
แต่อีตนมีแต่คนเป็นแบบนี้
เดี๋ยวขออนุญาตถามที่ไปที่มา
เบิดท้องไงแล้วก็ตาตาใหญ่นี่
นี่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าชื่อเสียงเรียงนามเจ้าว่าแนวใด
ชื่อแท้เฮาก็ชื่อภูวงศ์นามสกุลแสงตะวัน
มาให้แล้ววิว
ภูวงแสงตะวัน
โดย
ถ้าเบิ่งเด้อเด้อถ้าเบิ่งแล้วเปิดตามาให้บ่เอาดีเบิ่งเด้อ
เนาะ อ่าเป็น อ่ามีครอบครัวแล้วบ่
มี
มีแล้ว
โดย
และมีลูกมีเต้าแล้ว
มี
ผู้นี้บ่
บ่ลูกเฮาอยู่เรือน
อืมอืมอืมมีลูกจักคนเจ้า
ก็มีสามคนสองคนอยู่ไทยนำพ่อ
ป้าคือผู้นี้น้อยมันคือลูกหลายแท้
อืม
สามคน
อุ้ยเจ็บเลย
ผู้หนึ่งอยู่สองคนอยู่ไทยนำพ่อ
โดย
จะได้ผัวเป็นคนไทยบ่
ก็เว้าตรงๆเลยเนาะเฮาก็มีผัวสองคน โดยคนไทยแบบเลิกแล้วปาแล้ว แล้วเฮาก็มามีอีกผู้หนึ่ง ก็
อยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่สวรรค์
แต่ว่าสองคนน่ะเพิ่นอยู่นำพ่อ
โดย
อื
อืม
มอืมอืมอืม
เบิ่ง อ้าวน้องบิวตี้เจ็บหมัดคออยู่เว้นว่าเจ็บคอเพิ่นดึงเลย
พี่น้องเนาะ บ่แม่นหยังหรอกมาเห็นเราเพราะว่าเรายังเป็นผู้แสบผู้สาวเพราะว่าเราเหมือนเรายังน้อยๆเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย
อุ้ยอุ้ยสิเปิดตาให้เอาดีเบิ่งได้อบัดนี้
บัดนี้แหละ เจ้าเป็นอย่างนี้ได้จักจักเดือนจักปีแล้วนี่ครับ
หนุ่ม
ปีนี้ปีที่สี่
แม่ ผู้บ่าวบ่นอนดิ
ปีที่สี่
อืมหลายปีแล้วนี่
มัน เป็นได้ทำบิทำบ่มันจังหวัดได้เริ่มได้เริ่มเป็น
ตำบิดมันเริ่มเริ่มมันสิเป็นก้อนน้อยๆแบบว่าคือยุงกัด
ห่าน เบิ่งโทรศัพท์หลายเด้นี่
แล้วก็เลยเอามือไปจับเบิ่งว่ามันก็เลยเป็นก้อนแข็งๆน้อยๆก็คิดว่าเพิ่นสิยุบเองก็เลยแบบ
อืม
ก็ไปหาหมอตอนนั้นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็เลยไปหาหมออยู่ไทยถามเพิ่นว่าเป็นอันนี้เพิ่นก็จัดยาให้กินมันก็คือยุบ
เบิ่งแม่เร่งเสียงก่อน
ก็ดีขึ้นบัดผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนมันก็เริ่มแบบเคืองตาขัดตามันมัวบัดนี้
อ่านเบิ่งโทรศัพท์หลาย
อื
มันเป็นแบบภาพ
เด้นี่
ม
ซ้อนจากมือสองนิ้วเป็นสี่นิ้วแบบนี้
อ่านจับเจ้าลูก
โอ
จับเห็นจับเจอโทรศัพท์
้ตาลายๆฟางๆไปเลยบัดนี้
โดย
มีคนชูมือขึ้นสองนิ้วมันกลายเป็นสี่นิ้วเฮาเห็นนะ
ห่านมึงดูค่ะ
ตาเฮาน่ะ
โดย
เออแรกๆนี่เจ้าเป็นอยู่อยู่ไทย
แต่เบิ่งเราเปิดตา
เป็นอยู่บ้านเฮา
จะเข้าเปิดไหม
ตำบิดตำบอเลยกับขี้ฝุ่นเขาก่อน
เดี๋ยวเอาดีถามมันแล้วสิ เบิ่งเบิ่ง
ขี้ฝุ่นเขาปุ๊บแล้วก็บ่ได้ไปล้าง
โดย
หรือว่าอ้ายสิเบิ่งว่าเขาสิเปิด
อุ้ยถ้าเบิ่งเราสิเปิดตาให้เบิ่ง
เปิดเปิดบ่เจ็บบ่
บ่มันก็บ่เจ็บ
อ่าอ่าขอความเขาเนาะ
เฮาเอาอันนี้ปิดไว้มันเป็น
อ๋
โดย
มาวิวลูกหลานไม่จับเลย
อ ตะ เห็นบ่ว่าครับเห็นคักอยู่บ่
อื
อ้าวโอ้ย
ม
อืมปิดไปก็ได้โอ้โห
อืม
มันคือเปื่อยไปนะนี่อันนี้เนาะ
น้องบิวเบิ่งให้ตาย่านบ่
มันบางเทื่อมันก็เจ็บบางเทื่อมันก็บ่เจ็บ
คือตอนนี้เจ็บบ่ตอนนี้
ก็บ่เจ็บแต่ว่า
ธรรมดา
สิรู้สึกเจ็บหน่อยๆในข้างๆ
อืมสาวนาบัดเจ็บเนาะ
คือเปื่อยเนาะแต่น้องนาบ่ได้เปื่อยแล้วบอกว่ายาวคือบ่ได้เปื่อยเนาะ
พูดละไปทางตักเจ้าพุ่นบ่ เห็นบ่ลูกเห็นบ่ อันนี้เบิ่งโทรศัพท์หลายเด้ตาจนดูดบ่
แต่บ่ได้เปื่อยแบบ แต่ว่าอันนี้เราหึงเลยนะอันนี้
สี่
เออแต่ว่าผู้นั่นหาหากา
สี่สี่ปี
บ่ฮอดผู้ฮอดปีเนาะ
อยากอุ่นโทรศัพท์
ช่วงเดือนหนึง ช่วงปีบ่
ฮะ
อุ่นโทรศัพท์
เออแต่นี่เราสี่ปีแหละ
ฮะเว้ายายกินอีกเบิ่งโทรศัพท์เลย
สี่ปีนี้
จะย่านบ่ลูกแง่น่ะ
อ๋อ
อืม
โอ้ย อย่าเป็นลมไหนทำใจดีๆก่อนแล้วจังเบิ่งเนาะ
อืมเบิ่งนี่น้องบิว
เอา
เชื่อลูกสาวก็เปื้อนเปื้อน
อันนี้มันบ่คือของน้องนะ
อื
คนละแบบบ่คือมันเปื่อยตัวนี้เนาะ
ม ได้ลูก คือคือกันกับตาน้องนาสาวนาเพิ่นเนาะ
ตัวนี้เปื่อยตัวนี้เนาะ
มันมัน
ออกมาคือกัน
มันเปื่อยมันเป็นแบบว่าคือแบบยามยางเฮงแล้วก็มันก็สิผสมแบบนี้น้องออกมานำ
และแต่ละเรือนนี่แพเจ้านี่ใหญ่ออกเรื่อยๆบ่
อืม
ก็ว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่มันก็สิส่ำนี้แหละตั้งแต่มันแตกมามันมีเฮามีรูป
ต้องบุญกับไปนำเลย
เอาตะกี้มันแตก
ใช้น้องบุญ
เป็นนองบ่
โดย
เครื่องดู
มีรูป
เป็น
จี
ตะกี้เบิ่ง
รูปตะกี้คือบ่
พออาทิตย์แล้ว
แล้วก็รูปปกติเจ้าตะกี้
บุญ
พออาทิตย์
เบิ่งมาเบิ่ง
โอ้
เออว่าสะ
พอไอคิดอันนี้
อืมน่ะเอาเอาดีพุ่น
ตะกี้มันเป็นแบบนี้อ่ะ
น่ะนั่นได้แขนเสือแล้วไผซะนะ
แบบเดียวกับน้องนาบ่ คล้ายๆกันเนาะแต่มันนี่มันสีแดงกว่าเนาะ
อืมเนาะ
เป็นเฮิงเนาะมันเป็นมันเป็นแบบนี้
แต่ยาก
มันเออโอ้
โอเคฉันเอาไปพี่น้องคลิปนี้ก็บ่ยังหลายเด้อ
ตัวนี้เป็นตอนสี่
แม่อาบน้ำไม่ตู้น่ะ
บ่อาบ
ห้าเดือนหลังเอ้ยบ่แม่น
อาบน้ำไม่ตู้ไปแม่จะเบิ่งไป
หอยบ่แล้วตอนเฮาผ่าสัก
บ่อยากมาเนี่ย
อ่ะสวัสดีปะลุงเลยค่ะ
ที่ประชุมเธอ มา
แม่บอกได้แม่บอกให้บอกอ่าง ให้บอกแจ้งแจ้งให้บอกชัดชัด
บ่ชัด
เอาคือว่านั่นอ่ะสวัสดีกันนะแม่ไม่ไม่จะเปิดให้
ไปปะดุง
อ้าปากกว้างๆจ้ะ
สบายดีป้าดุง
โดยสิแหละลูกแม่บอกนะบอกแจ้งแจ้งเจ้าใหญ่แล้วโดยอ่ะเอาว่าไหม
สวัสดีป้าดุง สวัสดีป้าดุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มือถือปติดกันมือนะเอาไหม
บ่
เอาไหมเอาไหม เอาไหมได้ไหม
อ่า
ไปก่อนเด้อสายบ้านไม่รู้
โอ้
อีหลาไปก่อนเด้อ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ